ถ่ายน้ำมันเครื่องให้หน่อยนะครับช่างไทยแลนด์ วันนี้นะครับช่างตาลไม่อยู่นะฮะ วันนี้เรามีตัวแทนนะครับช่างตาลนะครับคือช่างไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับ คันนี้นะครับหลังจากที่เปลี่ยนสายพานนะครับตั้งแต่ออกมาแรกๆก็200กิโล ตอนนี้ก็ปาไปเป็น 1,024 กิโลนะครับ ถึงเวลาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ปกตินะครับที่ศูนย์นะฮะให้ไปถ่ายที่ศูนย์นะครับแต่ผมไม่ไปนะครับ ผมถ่ายเองนะครับ ชึบ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆนะครับทักมานะครับเกี่ยวกับชุดสายพานนะครับว่า ใช้งานเป็นยังไงนะครับก็เห็นแชร์กันต่อเยอะแยะมากมายนะครับคอมเมนต์ ทั้งติทั้งชมนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ก็ จะคิดอีกอย่างนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ก็ถือว่า ดีนะฮะหลายๆอย่างนะครับ บางท่านก็ใช้โซ่สเตอร์นะครับว่าโซ่สเตอร์ดีนะครับ แต่สำหรับตัวผมนะครับผมเคยใช้นะครับตัวนี้นะฮะก็ นานแล้วนะครับผมว่าดีนะครับ ก็ตระกูลใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นพวกฮัลเล่พวกบูเอลเขาก็ใช้กันนะครับ สายพาน timing รถยนต์นะครับเขาก็ใช้กันนะครับพวกรถยนต์นะครับใช้เป็นสายพาน timing ดับเครื่องเลยครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับวันนี้ 1,000 กิโลนะครับ ช่างใหญ่เอาเป็นตัวนั้น เบอร์40นั้นมาเลยครับเป็นบางจากเลย ตั้งแต่วันนั้นนะครับที่ผมใส่นะครับสายพานเข้าไปนะครับรถคันนี้วิ่งได้200กิโลนะฮะ นี่นะฮะ ยังไม่มีการขยับยังไม่มีการปรับยังไม่มีการตึงนะครับสายพานก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่หย่อนไม่ยานไม่ยืดนะฮะนี่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่เคยติดตามคลิปผมนะครับก็1ขีด2ขีด3ขีดครึ่งเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะฮะ3ขีดครึ่งเหมือนเดิมนะครับ1 2 3ครึ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วไปดูฝั่งนู้นมั่งนะฮะ นี่นะฮะ ชืบ กล้องมันยังไม่โฟกัสนะฮะ3ขีดครึ่งเหมือนเดิมนะครับ1ขีด2ขีด3ขีดครึ่งเหมือนเดิมนะครับ เรายังไม่มีการขยับโซ่นะฮะ นะครับผม ยังเหมือนเดิมนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับก็ถ่ายเป็นครั้งแรกนะครับ 1,000 กิโลนะฮะ ถ่ายแล้วนะฮะ ดำไหมแลน ดำนะครับ 1,000 กิโลนะครับ นี่ 1,000 กิโลนะครับถือว่าดำสุดๆนะฮะ เพิ่งถ่ายครั้งแรกเลยนะครับ เขาว่าเวฟปีนี้นะครับเวฟรุ่นนี้นะครับปี 2021-2022 นะครับ ลูกปืนแคมจะมีปัญหานะฮะ ใช้ไปนานๆนะครับใช้ไปสักระยะลูกปืนแคมจะดังนะครับ ก็ต้องคอยสังเกตดูนะครับ ผมเคยเปลี่ยนมา2คันแล้วนะครับ ลูกปืนแคมนะฮะ เวฟ 2021 ของเด็กน้อยนะครับแถวบ้าน กับอีกคันหนึ่งนะครับ รถมาจากสายโท9นะฮะ ก็จะลองสังเกตดูนะครับว่าลูกปืนแคมคันนี้มันจะดังหรือเปล่านะฮะ ก็ใช้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ มีมาอัปเดตกันให้ดูกันนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่ทักมานะครับ ทั้งในเพจนะครับและทั้งในไลน์นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ YouTube ด้วยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าใช้งานกันสมบุกสมบันนะครับ นี่นะฮะ ใช้งานกันเป็นกิจวัตรประจำวันเลยทีเดียวนะครับ วิ่งไปกลับสุรินทร์นะครับไปกลับก็เกือบ200 โลนะฮะ มีมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ